ต่อก๊อกน้ำนะ ต่อเป็นท่อระบายน้ำ ร้านอาหาร ร้านกาแฟนะ ที่เขาต่อเป็นน้ำดื่มใช่ไหมก็ อันนี้กล้องมองเห็นเนาะ เห็นไหม ตลับเมตรพร้อมเราไปดูกันซิว่าถังแช่ของเรา มันกี่หุนกี่อะไร 1 หุนคืออะไร 1 นิ้ว 1 หุนยังไง ขนาดเท่าไหร่ มาดูกัน ตัวอย่างนะทุกคนเป็นถังแช่เนาะที่เพื่อนๆถามมาแหละ ว่ารูระบายน้ำด้านข้างนะ มันขนาดกี่หุน กี่เซนกี่นิ้วนะ เดี๋ยวแอดมินวัดให้ดูเลย แล้วเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องหุนเรื่องเซนนะ ลองคอมเมนต์บอกแอดมินหน่อยว่าเขาเรียกว่ากี่หุนนะ เพราะว่าเวลาเพื่อนๆเอาไปใส่ก๊อกน้ำใช่ไหมจะได้ซื้อเขาเรียกว่าต่อก๊อกน้ำซื้อได้ถูกนะว่ามันเป็นขนาดเท่าไหร่นะ ไม่ว่าจะต่อก๊อกน้ำระบายน้ำออกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถต่อได้นะเพื่อนๆประมาณนี้ทุกคนถ้าใครรู้มีข้อมูลนะแอดมินก็หาใน Google อยู่นะว่า เออเราจะเรียกกี่หุน แต่เขาบอกว่า 1 นิ้วอ่ะมันเท่ากับ 8 หุนใช่ไหมเพื่อน แต่อันนี้มันจะออกแบบ 3 เซนพอดีนะแอดมินว่าเนี่ย มันขนาดเท่าไหร่หรอเพื่อนลองคอมเมนต์บอกแอดมินหน่อยเด้อสามารถต่อได้นะ อันนี้ตัวอย่างก็คือ 40 ลิตรนะเพื่อนๆ อันนี้คือ 40 ลิตร ตัวเล็กเขาจะชอบต่อมี 40 ลิตร 40 ลิตร แล้วก็ทางนี้คือ 25 ทุกคน อันนี้จะเป็นถังเล็กหน่อย 25 ลิตร นี่ 25 ลิตร อันเล็กๆเลยพวกร้านอาหารตามสั่งร้านอาหาร ร้านกาแฟนะที่เขาต่อเป็นน้ำดื่มใช่ไหมก็สามารถต่อได้ แต่ปัญหาก็คือเขาเรียกว่าขนาดเท่าไหร่ เพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกแอดมินหน่อยนะ